วัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะมาชวนทำค่ะ คุกกี้นะคะจากข้าวโอ๊ตกันนะคะ ซึ่งเป็นแป้งข้าวโอ๊ตนะคะ ซึ่งแป้งข้าวโอ๊ตจะดีกับคนลดน้ำหนักเป็นอย่างมาก เป็นขนมคุกกี้คลีนคลีนกันกับกี้กาแฟคลีนค่ะ เราไปเริ่มลงมือกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้ผงกาแฟจำนวน สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยวิปปิ้งครีมอีก สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่มีใช้นมสดได้ค่ะ อีก สอง ช้อนโต๊ะนะคะ และคนส่วนผสมให้เข้ากันเป็นอย่างนี้เลยนะคะ จนผงกาแฟละลายหมดนะคะ เข้ากับวิปปิ้งครีมค่ะ ได้ในลักษณะอย่างนี้ เรามาเตรียมเนยกันค่ะ จำนวน หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ เอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ หลังจากนั้นมาใช้ไข่ไก่ค่ะ ตีกับน้ำตาลหล่อห้างกล้วยนะคะ ให้เข้ากันจนน้ำตาลหล่อห้างกล้วยละลายหมด แนะนำน้ำตาลหล่อห้างกล้วยให้ไปบดก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ตีง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตีจนขึ้นฟอง ขาวในลักษณะอย่างนี้ หลังจากนั้นเราใส่เนยนะคะ ที่เราไปละลายในไมโครเวฟนะคะ ลงไปเลยค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นใส่กาแฟลงไปนะคะ ใส่ลงไปนะคะ และตามด้วยนะคะ แป้งข้าวโอ๊ตค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันในลักษณะอย่างนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเรามาทาถาดกันนะคะ ระหว่างนี้ให้ไปวอร์มเตาก่อนนะคะ ทาถาดกับน้ำมันหรือเนยลงไปนะคะ เพื่อมันไม่ให้มันติดนั่นเองค่ะ เราค่อยๆนะคะ ทำเป็นลูกๆในลักษณะอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เอาส้อมนะคะ แผ่ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ อบนะคะ โรยด้วยอัลมอนด์สไลด์อีกนิดนึง อบไฟบนไฟล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า องศาเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นเอาออกมาถ้ายัง ไม่กรอบ อบอีกร้อยองศานะคะ เป็นเวลาประมาณ สิบ นาทีจนได้คุกกี้ที่กรอบอร่อยเช่นนี้นะคะสำหรับคุกกี้ข้าวโอ๊ตคลีนคลีนลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์รัวๆเลยจ้า เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ